ไม่ต้องกังวลเรื่องเจ็บเข่านะ เพราะว่าเราเป็นคนทำเอง <laughs> เราเล่นเราเล่นนะคะ อันนี้ก็ใช้ผ้านี้เลย แล้วเราก็ไม่ต้องไปอยู่บนโขดหินนะ เราก็ลงมาตรง พื้นทราย แล้วก็ปู ลงไปเลย ผ้าอเนกประสงค์ของเรา แค่นี้ก็ไม่เจ็บเข่าแล้ว ถูกต้องไหมคะ ถ้าตอนกลางคืนอ่ะ ได้ทุกที่ เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าตอนกลางวันอ่ะ ต้องเลือกหน่อย เดี๋ยวจะพาไปดูว่าตอนกลางวันอ่ะ ที่ไหนได้บ้าง <laughs> ได้เป็นซอกนะคะ ตรงนี้ได้เลย เธอมาอีกตรงนี้ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ซอกใหญ่ไม่ได้ เดินเลาะมาอีก ไปทางห้องน้ำ ตรงนี้เหมาะสุดห้องน้ำนะคะ <laughs> อเนกประสงค์มากนะคะ แต่ก็จะเหม็นฉี่นิดนึงนะคะ ตรงนี้คือปลอดภัย แต่จริงๆบนเกาะมันก็ไม่มีคนอยู่แล้ว แต่คือ safe เผื่อโดรนเผื่ออะไรมาสำรวจเนาะ ข้างบนนะคะ ตรงนี้คือเป็นห้องเลยนะคะ ไม่มี ตรงนี้คือได้ ได้มาก เยี่ยมมากนะคะ ดีเยี่ยมเลิศนะคะ เป็นห้องเลย อยู่ได้ว่านอนยังไง มานอนด้วยกันไหม จะได้ไม่ต้องถาม ดู YouTube เออนะ เรื่องพวกเนี้ย เออตอบไว้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใหญ่ ยาว เล็ก สั้น ขาว เตี้ย ล่ำ คลิปที่ใส่ชุดว่ายน้ำสีเหลืองอะค่ะ มีใครไม่เข้าใจความหมายของคำว่า outdoor ไหม outdoor ก็คือ นอกบ้านอะ ที่สาธารณะห้องน้ำริมทะเล ข้างประตูรถ ข้างรั้ว ริมสระอะไรเงี้ย ถามว่าพวกเนี้ยจัดอยู่ในหมวดไหน ตอบได้เลยว่าหมวดเดียวกัน <laughs> พวกเดียวกัน พวกเดียวกันกับเอิญ <laughs> กับใครเนี่ย คงบอกไม่ได้ แต่ถ้าถามว่ามีไหม มันก็มี <laughs> นี่ก็โดนทิ่มโดนแทงเหมือนกัน โดนแทงเช้า โดนแทงกลางวัน โดนแทงเย็น กลางดึกอีก เจ็บไม่ไหว ถ้าใครไม่เคยโดนแทงอยากโดนแทงเนี่ยนะคะ ลิงก์หน้า ติ๊กต็อก นะ <laughs> อืม ชอบใช้ปากเหมือนกันเลย
ยามลมโชยมา ยามลมโชยมา ยามลมโชยมา